สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ 25 มิถุนายนนะครับ เมื่อวานก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ราคานะครับก็ก่อนหน้าเป็นการเทขายลงไปในระยะสั้นเนาะลงไปทำ swing low อยู่แถวๆประมาณ 32,300นะแล้วก็ดึงกลับขึ้นมาได้ เมื่อวานปิดไปอยู่ประมาณ 34,600 กว่าๆนะครับก็ถือว่าเป็นการดึงกลับขึ้นมาเหนือโซนแนวรับที่มันเบรกหลุดลงไปนะครับแล้วก็เป็นการปิดบวกต่อเนื่องกันมา ในช่วง 3 วันที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนาะก็ถือว่า ภาพรวมดึงกลับมาได้ดีขึ้นนะตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนจากโซนแนวต้านที่มันเบรกหลุดลงไปนะครับก็ดึงกลับขึ้นมาได้ก็ขออนุญาตเปลี่ยนไปเป็นโซนแนวรับนะครับให้ใจชื้นนิดนึงนะ <laughs> นะครับจะได้ลุ้นในเรื่องของการปรับฐานตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้นะครับเรากลับดึงกลับมาใช้ฐานเดิมนะก็อยู่ที่ประมาณ 34,270 ถึง 32,670 โดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้นะครับก็จากการที่มันปิดบวกต่อเนื่องมาตลอด 3 วันที่ผ่านมาก็ส่งผลให้ภาพรวมระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นมาในต่อได้อยู่แล้วก็การดึงกลับขึ้นมาเหนือโซนแนวรับที่มันเบรกหลุดไปเมื่อช่วงวันจันทร์เนี่ยนะครับก็ทำให้ภาพรวมเนี่ยมีโอกาสได้กลับขึ้นมาลุ้นสะสมแรงตรงบริเวณฐานแนวรับตรงนี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็การเบรกหลุดลงไปในช่วงต้นสัปดาห์ถึง ก็เป็นลักษณะของการเป็น false break ในระยะสั้นไปเนาะก็ถือว่ารอดตัวกันไปที่มันไม่ปิดหลุดไปต่ำกว่า 30,000 นะครับก็ตรงนี้น่าจะมีโอกาสได้ลุ้นเรื่องของการปรับตัวขึ้นไปต่อแล้วก็ลุ้นสะสมแรงตรงนี้ไปก่อนถ้ายังปรับตัวขึ้นไปไม่ได้นะทีนี้วันนี้นะครับถ้าวันนี้ปิดพักตัวก็ไม่ได้แย่อะไรนะหรือถ้าวันนี้ปิดบวกได้ก็ยิ่งดีแต่ถ้าปิดพักตัวก็จะเป็นลักษณะของการ ลุ้นสะสมแรงตรงบริเวณฐานแนวรับเดิมตรงนี้ไปก่อนนะครับนอกจากว่าถ้ามันปิดลบลงมาอันนั้นไม่ค่อยดีนะอาจจะเป็นลักษณะของการ false break ด้านบนแล้วเป็น reject ลงไปอาจจะลงไปต่ออะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเต็มที่ก็ขอให้ แย่สุดก็คือขอให้ปิดเป็นพักตัวนะครับแต่ถ้าให้ดีหน่อยก็คือปิดบวกเต็มแท่งไปเลยนะครับถึงจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปต่อได้อยู่ระยะสั้นก็อาจจะเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของเบรกขึ้นมาอาจจะย่อลงมาทดสอบโซนแนวรับตรงนี้อีกสักรอบหนึ่งนะครับเต็มที่ก็คือไม่ควรหลุด low เดิมนะที่มันมีการยก low ขึ้นมาในระยะสั้นแถวๆประมาณ3ผมตีให้ว่าเต็มที่ก็คือ 32,200 นะครับไม่ควรหลุดไปต่ำกว่านี้นะครับก็อ้างอิงจากตัวบริเวณฐานแนวรับเดิมด้วยพอดีเนาะก็ถ้าไม่หลุดไปต่ำกว่า 32,200 นะครับก็ถือว่ามีโอกาสที่จะอาจจะย่อเป็นการย่ำลงมาทดสอบ low เดิมในระยะสั้นแล้วกลับขึ้นไปต่อแบบนี้ได้นะครับแต่ถ้าย่อลงมาแล้วหลุดไปต่ำกว่า low เดิมตรงนี้ผมมองว่าตรงนี้ fail นะตรงนี้ fail เหมือนยอดนี้นะครับก็จะทำให้มีโอกาสที่จะโดนกดกลับลงมาต่อได้อยู่นะครับประมาณนั้นก็แยกเป็น2เคสนะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมนะครับ โดยรวมโมเมนตัมจากการ ที่ปรับตัวขึ้นมาก็ระยะสั้นผมมองว่ายังมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปต่อได้ แล้วขอให้มันปิดบวกหรือปิดเป็นพักตัวได้นะครับ แต่ถ้าวันนี้ worst case นะครับ ถ้าวันนี้ปิดลบลงมาเต็มแท่ง อันนั้นอาจจะต้องมองกลับไปที่ในฝั่งการปรับตัวลงไปต่อนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ยังไงก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คืนนี้ไม่เบี้ยวแน่นอนนะ มาเจอกันในไลฟ์สดประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ในทางหน้าเพจแล้วก็ทางฝั่ง YouTube นะครับผม แล้วเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.